สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนันจะมาสอนแพ็คกระเจี๊ยบแก้วขายถุงที่เห็นอยู่นี่ห้ากิโลราคาสามร้อยยี่สิบห้าบาท ถุงแก้วขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสิบนิ้วจ้ะ ก็จะใส่ถุงละสิบเม็ดจ้ะ ขายในราคาสิบบาท ถ้าถุง หนึ่งจุดห้าคูณสิบนิ้ว มันจะพอดีกับเม็ดกระเจี๊ยบจ้ะ ใส่สิบเม็ด สิบเอ็ดเม็ดได้จ้ะ เต็มถุงพอดี ถ้าแพ็คขายเองก็ถุงละสิบบาท ถ้าขายส่งก็จะส่งราคาแปดบาทจ้ะ ตามร้านขายของชำเด้อจ้ะ อ่า ถ้าว่างก็น่าสนใจลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ยายๆทั้งหลาย ถ้าพอมีเวลา ใส่ถุงแล้วก็เอาไปซีล ตอนนี้สำคัญเด้อจ้ะ ต้องเบิ่งดีๆอย่าให้อากาศเข้า เพราะข้างในมันเป็นน้ำตาลจ้ะ ถ้าอากาศเข้าได้มันจะเฮ็ดให้เสียได้จ้ะ ซีลเสร็จแล้วเราก็ติดสติกเกอร์เด้อจ้า เรียบร้อย พร้อมส่งพร้อมขายจ้ะ ยายนันเฮ็ดขายร้านค้าในโรงเรียนจ้ะ ได้ถุงละเก้าบาท ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ขายได้ตลอด กำไรงามจ้า